ในตอนนี้นะครับเราจะมาขยี้นะการแก้ไขกรุ๊ป นะครับการ edit group การสร้างกรุ๊ปอะมันง่ายนะครับนะคลิกรัวๆหรือทั้งหมด make group นะครับแต่ edit group เนี่ยบอกได้เลยนะว่ามือใหม่เนี่ยหรือแต่มือเก่าๆก็ตามนะยังบางทีอาจจะนึกไม่ออกนะว่าเฮ้ยมันมีคำสั่งแบบนี้ด้วยเหรอใน edit group นะครับดูคลิปนี้ให้จบนะบอกเลยว่าต้องเก่งขึ้นแน่นอนครับ โอเคครับเรามาเริ่มต้นกันเลยนะครับ ผมจะสร้างกรุ๊ปขึ้นมาตัวหนึ่งนะ แล้วผมก็จะ push pull ครับ เอาละ คลิกทั้งหมดครับคลิกรัวๆนะหรือคลิก3ทีนะครับจากนั้นคลิกขวานะออกคำสั่ง make group มันก็จะกลายเป็นกรุ๊ปแบบนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับ โอเคจากนั้นคำสั่ง edit group ทำยังไงครับ ให้เราคลิกขวานะออกคำสั่ง edit group นะครับ หรือ คลิก2ทีครับ1 2เอาละครับเริ่มแรกต้องสังเกตนะ ถ้าเราอยู่ในโหมด edit group นะครับเราจะเห็นเส้นปะอยู่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับตรงนี้เห็นไหมครับเส้นปะซึ่งเส้นปะเหล่านี้แหละครับสำคัญมากๆนะครับมันจะเป็นตัวบอกว่าด้าน ไหนคือด้านในด้านไหนคือด้านนอกครับความหมายคือว่า ถ้าอะไรก็ตามอยู่ด้านนอกเส้นปะนี้ครับ มันถือว่าเป็นอยู่นอกกรุ๊ป ส่วนอะไรก็ตามที่มันอยู่ในเส้นปะนี้ครับ มันคือสิ่งที่เรียกว่าในกรุ๊ปครับ ส่วนใหญ่มือใหม่เนี่ยลืมสังเกตมากนะครับว่าเราออกคำสั่ง edit group อยู่หรือเปล่าเพราะว่าเส้นปะนี่มันเล็กมากครับแต่นั้นเองนะครับมันจึงมีคำสั่งที่เรียกว่า hide rest of model เอาลองมาดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงครับ เอาละผมจะ copy กล่องนี้ออกไป นะครับ3กล่องด้านหลังนะครับ แบบนี้นะครับแล้วผมจะทาสีเข้าไปนะครับอย่างนี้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  เอาละเดี๋ยวผมจะคลิกนะครับ2ทีนะครับ1 2นะครับเห็นไหมครับสังเกตนะครับว่าถ้าเราดูดีๆนะครับเส้นปะตรงนี้มันเกิดขึ้นมาครับคำสั่งนี้คือ edit group ถูกไหมครับและอะไรก็ตามที่อยู่ด้านนอกของกรุ๊ปครับมันจะจางลงภาษาอังกฤษเรียกว่า fade นะครับ fade นะ F A D E fade ลงนะครับมันก็คือจางลงไปครับอย่างนี้ครับ อย่างนี้แหละเข้าใจง่ายดีไหมดังนั้นเองสังเกตให้ดีนะครับเวลาเราเข้ามาในสู่โหมด edit group ปุ๊บเนี่ยด้านนอกของมันจะจางลงครับหรือบางทีก็หายไปก็ได้ เรามาลองดูไหมการปรับโหมด edit group นะครับให้เราเข้าใจง่ายๆเป็นยังไงครับดูนะครับ วิธีการคือให้เราไปที่คำสั่งครับ Windows ดูให้ดีนะ Model Info นะครับ Windows Model Info จากนั้นนะครับมันจะมีคำว่า Component ตรงนี้ครับ คือต้องบอกไว้ก่อนว่า SketchUp เนี่ยมันตีว่าเป็น Object นะไม่ว่าจะเป็น Component หรือ Group เนี่ยถือเป็น Object นะครับและตรงนี้ครับมันจะมีคำว่า Fade Similar Component Fade ก็คือให้มันจางลงครับอันนี้ Fade Rest of Model เนื่องจากว่าตรงนี้ชิ้นงานของเราไม่ใช่ Component ครับดังนั้นเองตรงนี้นะครับเราจะไม่สนใจก่อนนะครับเอาไว้ก่อนนะเราสนใจตรงนี้ครับ เอาละ ตรงนี้ครับถ้าเราเข้าไปข้างในกลุ่มครับคลิก2ที1 2สังเกตนะครับว่า มันปรับได้ครับให้มันจาง หรือเข้ม เห็นไหมครับทุกคน นี่ไง นี่จางไปเลย จะได้เห็นชัดไปไง ให้มันแสบตากันไปเลยนะข้างในครับด้านนอกนี่คือหายไปเลย และถ้าต้องการซ่อนครับ กดคำสั่งตรงนี้ครับ hide มันจะหายไปเลยครับ เออ ดีนะ แบบนี้ก็จะเข้าใจง่ายดีครับดังนั้นเองเนี่ย อยู่ที่เราจะปรับเกียร์ครับ อยากให้มันอยู่เกียร์อะไรล่ะ นะครับ อย่างนี้ เข้ม อันนี้คือจาง แบบนี้ก็ได้ครับ เออ ง่ายดีครับ และแบบนี้ครับ มันก็ง่ายละทำให้เราเห็นนะครับว่ามันชัดอะว่าอะไรอยู่ในกรุ๊ปนอกกรุ๊ปครับ จากนั้นเราถึงจะ push pull ได้แบบนี้ครับ โอ้โห เห็นไหมครับว่าอย่างเงี้ยง่ายเลยครับ นะครับ Easy and fun มากๆโอเคคำสั่งนะครับ fade ตรงเนี้ยหรือ hide rest of model หรือซ่อนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันสร้างได้นะครับทำได้นะครับ แบบรวดเร็วนะครับ ตรงนี้ครับสำคัญมากนะครับ ดูนะเข้าไปข้างในนี้ครับออกคำสั่งครับ view นะครับ component edit hide rest of model เห็นไหมครับ view component edit hide rest of model ปิด view component edit hide rest of model เปิด view component edit hide rest of model โอ้โห นะครับ ง่ายมาก ๆ แต่ก็ยังช้าอยู่ ดังนั้นเองผมแนะนำว่าให้สร้าง shortcut ไว้สำหรับการ edit group นะครับ เพื่อง่ายต่อการเข้าใจครับ การสร้าง shortcut ง่ายมาก ๆ ครับ ไปที่คำสั่งครับ Windows Preference แหมเกือบ Model Info แล้ว <laughs> Windows Preference จากนั้นนะครับ ไปที่ shortcut เหมือนเดิมครับ แล้วพิมพ์คำว่า rest ครับ rest enter จึ๊บเข้าไปให้ เอาลืม Windows Preference นะครับ shortcut rest ครับ rest ยังไม่ enter ไม่ใช่ enter ให้เราตรงนี้ครับ เจอคำว่า view component edit hide rest of model ไปที่ Windows นะ แล้วก็ preference นะครับ แล้วก็ shortcut ตรงนี้นะ โอเค เจอคำว่า view component edit hide rest of model ตรงนี้ครับ เราก็ใส่ shortcut ที่ต้องการครับ Ctrl P Ctrl C Shift C อะไรก็ว่าไปตามสบาย แต่บังเอิญมันมีตัว N ว่างอยู่ผมชอบครับตัว N N กดบวกครับ yes เห็นไหมครับ N ก็มาอยู่ข้างล่างแล้ว และตอนนี้ครับ เรากด N ก็เป็น hide rest of model แล้ว กดโอเคครับ และคราวนี้ครับ เวลาเราเข้าไปข้างใน edit ครับ ตัว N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  และนี่แหละครับ คือมือโปรทุกคนต้องทำให้ได้นะ คลิปนี้สำคัญมาก ๆ เป็นหัวใจของการทำงานนะครับทำไม่ได้เนี่ยบอกเลยยังไงก็ช้าครับ หลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันช้ายังไง ดูนะครับ ดูนะ ผมทำให้ดูครับ นี่ครับ ผม make group นะครับ จากนั้นมาผมก็มีอีกกล่องหนึ่งอยู่นี้ครับ นี่ครับ เอาละผม make group นะครับ แต่คราวนี้ครับ ผมต้องการเจาะรูใต้กล่องนี้ บนชิ้นงานนี้ ทำยังไง คนทั่วไปก็จะ move ครับ แล้วก็ double click เข้าไปครับ แล้วก็ลบแบบนี้ครับ push pull หรือปิด layer ครับ แบบนี้ครับ วิธีเหล่านี้นะครับ จะปิด layer หรือซ่อนครับ เป็นวิธีที่ผิดผิดช้าช้าช้า วิธีนี้ไม่ควรใช้ครับ มาดูวิธีของอาจารย์ป้อมครับ undo นะครับ วิธีที่เหมาะสมก็คือเรา double click เข้าไปที่กล่องตัวด้านล่างครับ แล้วกดตัว N ครับ Hide Rest of Model จากนั้นนะครับเราก็เจาะรูแบบนี้ แล้วก็กดออกข้างนอกหนึ่งที แค่นี้แหละครับ Hide Rest of Model Edit แบบมือโปรครับ